คนกันด้วยนะครับผมวันนี้ Kirara เข้ามา นี่ตุ้มกาชา ซึ่งผมก็อยากได้ดองมากเลยนะครับผมซึ่งผม มีแค่สี่สิบโลซึ่ง ใน rerun หน้าที่น่าจะ สี่จุดสาม นี่แหละหรือเปล่าวะเออน่าจะ rerun หน้านั่นแหละผมจะเอาไปเปิดเจไรเดนซึ่งผมกล่าวว่าจะเก็บ เพชรเนี่ยเอาไว้ไปสุ่มเจไรเดนแต่ว่า ผมอยากได้น้อง Kirara ไงขอแค่ สี่สิบ ผมก็พอใจแล้วนะอืม ทุกคนคงถามว่าทำไมถึงอยากได้น้อง Kirara เพราะว่า มันน่ารักนะครับผม แค่นั้นแหละฮะซึ่งตอนนี้ก็มันเข้ามาในวันที่ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบแปด ผมก็จะสุ่มในวันที่ยี่สิบแปดเลย ไปเริ่มเลยสิบคูปอง สิบโรแรกเฮ้ย ทอง เฮ้ย ได้ทองเลย ดวงดีเลย โอ้โห โอ้โหคือแบบเหลือแค่สิบโลครับน้องๆอ้าวคนดีใจอ่ะดีใจเกิน
ああ。
น่ารักมากเลยนะฮะน้อง Kirara โอเคกูเลิกสุ่มเลย แค่นี้แหละทุกคนแค่นี้แหละ แค่สิบโลแรกออกเลย เยี่ยมมากเลย อืม ตัวละคร น้อง Kirara ไอตัวนี้มันไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่เราจะเอา Kirara นะฮะ เอาสัก เวลสิบก่อนละกัน โอเค คือเหตุผลที่ผมอยากได้น้อง Kirara เนี่ยเพราะว่าน้องนั่นก็คือ ทุกคนดูสิโอ้โหคือแบบโอ้โหน่ารักมากๆเลยน้อง โหโคตรมีความสุขเลยครับทุกคน อืม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับต่อให้มันจะเป็นคลิปที่ไร้สาระมากๆก็ตามตอนนี้ผมก็เหลือโลอยู่ที่สามสิบ อืม โอเคเดี๋ยวตู้หน้า ผมก็จะเปิดเจไรเดนนะครับผมซึ่งก็น่าจะได้อีกสัก อยากตีรวมๆน่าจะได้อีกสักแปดสิบโลอ่ะผมคิดว่านะอืม โอเค คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับคนจะไหว้มือทำไมวะเนี่ย
荷物の中身は
ก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม
一体何なんだろう。気になる。